สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันพุธที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 วันนี้อยู่กับดิฉันธันวรัตน์เมืองโคตร สภาพอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะเป็นอย่างไร มารับชมกันได้เลยค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน และภาคใต้ฝั่งตะวันตกตอนบน มีกำลังแรงขึ้น ส่งผลให้ลักษณะอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามัน ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ทะเลมีคลื่นสูง ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ สามารถติดต่อสอบถามลักษณะอากาศเพิ่มเติมได้ที่ 076 327 191 ตลอด 24 ชั่วโมง จบการรายงานพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน